สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาบอกวิธีการสุ่ม ซุปเปอร์ลีโอนารด์ระดับ 7 ดาวนะครับผม เมื่อกี้ผมเพิ่งได้มาตัวหนึ่งนะครับ สดๆนะ เป็นวิธีที่ผมใช้นะฮะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะ แต่ละด่านใน stage พิเศษเนี่ย การสุ่มจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะมายกตัวอย่าง ลานนะ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยลานนาฬิกา ที่หมุนย้อนกลับนะ ด่านที่ 5 นะฮะ ผมก็เล่นไปแล้ว4ตา ผมก็จัดไป อ้าว ได้ไงอ่ะ ผมก็ยังงงอยู่เลยสูตรนี้น่าจะได้ผลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันจะให้กี่ตัวนะ ผมได้มาแล้วตัวหนึ่ง มันจะจำกัดไหม เดี๋ยวสักครู่นะ ไปเลยครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะฮะ ตอนนี้ผมก็ จะเก็บซุปเปอร์ลีโอนารด์ระดับ 7 ดาวเนี่ย เอาไปอัพ โพนี่อ่าง อาบน้ำนะครับ เรียกโพนี่อะไรผมจำไม่ได้อ่างอาบน้ำแล้วมั้ง ดูนะ ตอนนี้ได้มาอัพแล้ว 2 ตัวนะครับซุปเปอร์ลีโอนารด์เหลืออีก 2ดูนะครับ สูตรแรกนะครับ ต้องรอให้พวก EP เนี้ยขึ้นไปก่อน พอขึ้นหมดแล้วปุ๊บ ให้เราแตะ เรานับอย่างเงี้ย นับไปถึง 8 นะครับ เนี่ย ให้ตัวซุปเปอร์ลีโอนารด์มาอยู่ประมาณจุดที่ผมบอกนะ ก็นับ 1 นะครับ พอมันถึงเนี่ยนับ 1 มันจะไปจนถึง 8 อ่ะ ครบ 8 แล้วกดเลย กดตรงที่ 8 เลยนะ ตาที่ 8 แล้วกดเลย เอานะ ผมจะเริ่มนับละ 1 2 3 4 5 6 7 โอเคนะครับ ตานี้เฉียดไป มันอยู่หลังลีโอนารด์นะ ก็ให้เรากะเอานะครับว่า จะต้องกดประมาณเท่าไหร่ ของไอตัวจุดเมื่อกี้ โอเคนะ เข้าใจนะ ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจนะครับ ได้ ตาหนึ่งอะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งซุปเปอร์ลีโอนารด์ 7 ดาวนะ บึ้ม เอามา เอาจริงนะจริงนะ เมื่อกี้ผมพูดเยอะไปหน่อย แล้วมันน่าจะเกิน8ไปแล้วอะ ให้เราเริ่มนับตั้งแต่เราแตะหน้าจอเงี้ยเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับ เฉียดไหมเนี่ย ครั้งที่8ผมไม่ได้พูดนะ แต่ผมกดครั้งที่8พอดี โอเคนะ เดี๋ยวถ้า ด่านพิเศษด่านอื่นเดี๋ยวผมบอกอีกนะครับว่าวิธีสุ่มยังไง เพราะผมก็รู้ ผมรู้ประมาณ หลายด่านอยู่นะ เพราะผมก็แกะมาหลายด่านเลย แล้วด่านต่อไปก็รอติดตามกันนะครับ ด่านต่อไปน่าจะเป็นด่าน เขาเรียกว่าด่านอะไรวะ กะโหลกหินอมตะนะครับ ด่าน6เลย อันนี้ตัวเก็บเวลผม โอเคครับ ก็ขอให้ผู้ <laughs> ชอบพูดติดขัดเลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สุ่มได้ซูเปอร์ลีโอนาร์ดกันทุกคนเลยนะครับ ระดับ7ดาว 6ดาวก็ได้ 7ดาวก็ดีเลยนะครับ มาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8มันก็ใกล้เคียงนะครับ มันอยู่หลัง ตัวเนี้ย เบอร์นาร์ดเนี่ย มันอยู่หลังจริงอะ ไม่เชื่อผมอะ อยู่หลังจริงครับ เอามา ผมจะสุ่มไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่ยอม ตัวที่2แล้วเนี่ย ไม่รู้มันจะให้หรือเปล่าตัวที่2 ไม่รู้เหมือนกันนะ มาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ได้ครับ เหลืออีก2ตาครับ เมื่อกี้ ผมเล็งไม่ถูกครับ มันมาแบบมันเป็นบางตาด้วยนะครับ บางตาแบบมันจะทำให้เราแบบเล็งไม่ถูกเลยอะ มองแทบไม่เห็นอะเอาง่ายๆ ก็จะสุ่มไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ เอาเป็นว่า ผมจะเริ่ม ทำวิดีโอตั้งแต่ตอนผมเล่นแรกๆเลยนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งมาทำไง หลังจากที่ผมลองสูตรไปแล้วได้ซุปเปอร์ลีโอนา7ดาว มา1ตัว นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้อันนี้ไม่ใกล้เคียงเนี่ย ตายแล้ว ครั้งสุดท้ายนะฮะ โอเค ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ปึ๊บ มองออกไปมองออกไป อันนี้ก็เป็น channel ใหม่ของผมนะครับ ชื่อ Hardcore TV นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆ กด ติดตามด้วยนะครับ หรือ subscribe นะครับ ไลค์แชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอ ใหม่มานะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ บอกอะไรก็ได้นะครับ บอกเล่าประสบการณ์อะไรได้หมดเลยนะ แต่ผมตอบนะ มาครับ 1 2 3 4 5 6 7 ไม่ได้อะ เหมือนเล็งยากๆไงวะ เดี๋ยวดูก่อนครับ ตอนนี้กี่นาทีละ 49 50 51 52 53 54 55 56 57โอ้8 นาทีแล้วอ่ะ โห ก็เดี๋ยวลองตามนี้ครับ สตาร์ท ก็ด่านลาน นาฬิกาที่หมุนย้อนกลับนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ไปลองทำดูนะครับ เพื่อนๆอ่านได้นะครับ ลองทำครั้งแรกอะ ผมว่าน่าจะได้ ทำตามที่ผมบอกครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่ง แล้วคราวนี้ไม่รู้มันจะให้อีกหรือเปล่านะ ผมก็ทำตามที่ผมทำตอนแรก จะได้ซุปเปอร์ลีโอนาร์ด มันก็ไม่ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวด่านนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้น่าจะเล็งประมาณตรงกลางนะ เดี๋ยวผมลองดูประมาณกลางเนี่ย ผมลองดูนะ นับถึง8 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้เฉียดเฉียดครับเฉียด โอเคนะครับ ด่านนี้นะครับ ดวงตาเวทมนต์นะครับ ผู้ไม่หลับไหล ด่าน6นะครับ เล็งช่วงกลางๆครับ เรานับให้ถึง8นะครับ บรึม ขอซุปเปอร์ลีโอนาร์ดอีกสักตัวนะครับ มาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 รอบนี้ไม่ใกล้เคียงครับ อีก3ครั้งครับ แล้วก็จะจบคลิปนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ มันน่าจะไม่ให้ผมอีกแล้วล่ะ ซุปเปอร์ลีโอนาร์ด มันได้ยาก เอาตรงๆเลยนะ ซุปเปอร์ลีโอนาร์ดเนี่ย ระดับ7ดาวเนี่ย ผมวันหนึ่งเนี่ย ผมไม่เคยได้ ถึง2ตัวเลยนะ ได้แต่วันละตัว นานๆทีนะครับ ได้วันละตัวเนี่ย ไม่ใช่ได้ทุกวันนะ แล้วก็ซุปเปอร์ลีโอนาร์ด6ดาวเนี่ย ได้มาอยู่ครับ บางทีก็เล่นวันหนึ่งได้2ตัวอย่างเงี้ย 2-3 ตัวได้อยู่ แต่7ดาวนี่ไม่เคยได้เกิน1ตัวเลย นะฮะ มาครับ ได้สุ่มละ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้ย นับผิด ไม่ใช่ เล็งตัวผิด เมื่อกี้ โอ้โห เป็นเล็งแกะเสยเลย อีก2ครั้งนะครับผม โอ้โห เที่ยงนะฮะ อัดคลิปตั้งแต่กี่โมงนะฮะ ดูนะ 11:49 โอ้โห มันก็10กว่านาทีแล้วนี่หว่า เยอะนะเนี่ย หนึ่ง สอง เอาใหม่ เอาใหม่ มันเล็งยากเล็งเย็นนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่น เนี่ย รอบเนี้ยเล็งดี แต่มันไปฝั่งเนี้ย มันไม่ตรงกลาง เหมือนมันจะปัด เหมือนผมได้แล้วคราวนี้มันก็ปัดออกไป อ้าว อะไรเนี่ย ลบทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรมาก บึ้ม มาครับ เช เดี๋ยวผมเล็งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ตรงนะครับ เอ้า หมดละ ก็วันนี้ก็ บอกสูตรเฉยๆนะครับ การสุ่มซุปเปอร์ลีโอนาร์ด7ดาวนะครับ ใครที่ได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ใครที่ไม่ได้ก็ เสียใจด้วยนะครับ นะ เอาเข้ามาทำไมเนี่ย โอเค นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้มาไอตอนที่มันบอกว่า อีเวนท์ที่มันบอกว่าโอกาสสุดท้ายที่จะได้ โคนี่ อ่างอาบน้ำนะครับ 3เท่า ผมก็ลองไปสุ่มไง มีเพชรก็ไม่เยอะหรอก สุ่มไป3ครั้ง ก็ได้มาตัวหนึ่งก็ดีนะครับ แต่ผมยังไม่เคยได้ก็ได้มาแล้วเนี่ย ผมก็จัดซุปเปอร์ลีโอนาร์ด7ดาวนะครับ ใส่มาเลย2ตัว เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่จริงใส่แค่ตัวเดียว เพิ่งได้มาเมื่อกี้จากสูตรที่บอกอะนะเหลืออีก2ครับ ก็ยังไงคลิปนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ